สุดระทึกโบเมลดากำลังให้สัมภาษณ์ขณะเกิดเหตุกราดยิงที่พารากอนสำหรับเหตุการณ์เมื่อวานนี้ สาม ตุลาคม ที่เด็กชายวัย สิบสี่ ปี ก่อเหตุกราดยิงในห้างพารากอน ประชาชนหนีตายกันวุ่นทั้งห้าง ทำเอาตกใจกันทั้งประเทศเลยทีเดียวค่ะ แถมเมื่อวานยังมีการจัดงานเปิดวิก บิ๊กสาม เบสบียอน ซึ่งมีดาราของช่องสามมาร่วมงานกันหลายคนเลย แล้วหนึ่งในนั้นก็มีนางเอกสาวสวยอย่างโบเมลดาด้วยค่ะ ที่มาร่วมในงานครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้จะมีดาราคนอื่นๆทยอยให้สัมภาษณ์ไปบ้างแล้ว แต่ในช่วงที่กำลังเกิดเหตุกราดยิงอยู่นั้น คือช่วงที่โบกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่ออยู่ วันนี้เราเลยจะพาทุกคนไปส่องสีหน้าของโบขณะเกิดเหตุ บอกเลยค่ะว่านางเอกสาวเรานั้นตกใจอย่างมากเลย โดยโบเริ่มมีสีหน้าไม่ดีตกใจอย่างหนัก จนถามว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้น เมื่อได้ทราบข่าวทีมงานได้หยุดการสัมภาษณ์และรีบพาตัวโบออกไปทันที ซึ่งโบก็ปลอดภัยดี อีกทั้งยังโพสต์แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย